ข้างล่างสวยกว่าข้างบนอีก
ข้างล่าง
สวัสดีค่ะ
คะ
ยินดีต้อนรับสู่
เข้าสู่
เข้าสู่ช่อง b บ and Mom Story ค่ะ
อ่า วันนี้น้องไบร์ทจะมาทำอะไรคะวันนี้น้องไบร์ทฉายเดี่ยวค่ะ
แต่พี่โบอยู่ backstage
น้องไบร์ทจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าทำอะไรดีคะวันนี้เดี๋ยวทำอะไรให้เพื่อนๆดูซิมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะวันนี้แนะนำสิคะ
เม็ดฟู
มีเม็ดฟู่ค่ะ มีอะไรอีกคะ
น้ำเปล่า
มีน้ำเปล่า มีอะไรอีกคะ
มีที่ดูด
มีที่ dropper dropper ใช่ไหมคะเรียก dropper
แล้วก็มีน้ำมันพืช
น้ำมันพืชค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหารวันนี้ใช้สีอะไรคะ
แดง
น้องใบใช้สีแดงค่ะ และสุดท้ายต้องมีอะไรคะแก้วใช่ไหมคะ
แก้ว
อ่า มีแก้วค่ะ โอเคค่ะ เราเริ่มต้นจากอะไรเทอะไรก่อนดีคะเดี๋ยวเราเทน้ำมันพืชลงไปก่อนนะ
ให้หมดถ้วยเลย
หมดเลยหมดเลย
อ่า น้องใบแนะนำทุกคนเลยค่ะ
โอเค
เทน้ำมัน
น้ำมันพืช
อ่า แล้วเทอะไรอีกคะ
แล้วก็เทน้ำ
อ่า เทน้ำเปล่าลงไปเลย
ให้หมดถ้วย
หมดเลย เดี๋ยวน้ำก็จะ
อ่า เราดูซิ แล้วไบร์ทลองดูการเปลี่ยนแปลงซิว่า
เยอะมาก
ใช่
เทน้ำลงไป หลังจากเทน้ำมันพืชเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ฟอง ฟอง
มันแยกชั้นไหมน้องไบร์ทดูซิ
แย่
แย่
อ่า มาดูใกล้ๆซิชูทุกคนดูซิ
มันสวยอ่ะ
นี่มันแยกชั้นเลยนะ ระหว่างน้ำมันพืชกับน้ำเปล่าใช่ไหม
อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบ
เหมือนคริสตัลเลยเหมือน
บาโบ
bubble เลยใช่ไหม
bubble ที่มีน้ำเหรอ
นี่มันแยกชั้นนะ มันแยกชั้น แสดงว่าน้ำมันกับน้ำมันพืชมันไม่จับตัวกันใช่ไหม มันไม่ผสมกันนะคะ อ้าว นี่ต่อไปทำอะไรต่อ
แต่ว่าแม่ฝน
ใส่สีลงไปเลยปืดอ่าใส่อีกใส่อีก
อีกนิดนึงไหม
ใส่อีกใส่อีก ดูซิดูซิอุ
มามาเอาแก้วมาเอาแก้ว
้ย เออแก้วมา
โอ้เลย
อ่าโอเค เห็นไหมมันก็จะเป็นเม็ดเม็ดอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆตกลงไปใช่ไหมทำการละลายลงไป อ้าว ต่อไปค่ะ เราใส่อะไรลงไปคะ
เม็ดฟู
เอาใบมาใส่ตรงนี้ค่ะอ่าใบมานับนะ
ให้ทุกคนดูเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง ใส่ลงไปเลย
ตูม
เอา
เอ้า
อุ้ยใส่แล้วเกิดอะไรขึ้น ดูการเปลี่ยนแปลงสิอุ้ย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 
มันเหมือนกับ volcano เลยอะ
ใช่
อุ้ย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 
ภูเขาไฟ
ที่ของเราไม่เห็นจะเหมือนของเขาเลยใช่ไหม
อืม
โอ้โหไบร์ทดูสิ ว้าว
ดูจากข้างบนมัน
ดูสิ ดูสิ
แหวก
โอ้โห
น่ากลัว
ตอนที่ ตอนที่ดูจากข้าง
มีแหวะด้วยมีน่ากลัวด้วยเหรอ
ดูข้างบนแล้ว
ไบร์ทดูสิ
แต่
มันจะ
ภูเขา
ดูข้างล่างดิ
เป็นเม็ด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 เห็นไหมลูก
ข้างล่างสวยกว่าข้างบนอีก
ข้างล่างสวยกว่า แต่ข้างบนมันแบบ
เหมือนเทียน
เหมือนเทียนเหรอ
ใช่
แต่ข้างล่างมันจะดูแบบสวยใช่ไหม
สวยมาก
นี
ห้ามให้ทุกคนดูข้างบนมัน
่ นี่โอ้โห
ไม่สวย
โอ้โหเป็นไง
สวย
ดูดิมันมีสีเหลืองปนมาด้วย
อ่า เราสามารถเอาสีอะไรก็ได้ใช่ไหมนี่ไม่ใช้สีแดงใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
ตอนนี้ทำอะไรต่อ
เดี๋ยวไปจะลองเป่า
เออ จบการทดลองที่หนึ่งแล้ว เอาใบจะลองเป่าเอาเป่าไม่ได้หรอก
เอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
เปื้อนเหม็นมาก เหม็นแบบ
โอเคค่ะเอาจบการทดลองที่หนึ่งแล้ว ก่อนจากกันไปวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกอ่ะ
อ่า บอกทุกคนสิคะ อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หนูด้วยนะคะ
อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ให้แม่ฝนกับน้องไบร์ทด้วยนะ
ไว้จะลอง
แล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปลองทำกันนะคะ
เดี๋ยวไว้จะลองเอาปุ่ม
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเพื่อนเพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
พูด ค่ะ
บาย
บาย โอเค